ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้เพื่อนๆทุกคน ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาพาทัวร์กันนะครับ เด็กวัดทัวร์จะพาทัวร์วันนี้เรามาอยู่ที่วัดท่าขนุนนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก่อนอื่นจะไปทัวร์กันนะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับณสถานที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือวัดท่าขนุนนะครับ หรือ ที่เกจิคณาจารย์เป็นสายเกจินะครับ คนเล่นพระจะรู้จักกันนะครับ คือหลวงพ่อสายนะครับ อยู่ที่ตำบลท่าขนุนนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วนะครับในวัดแห่งนี้นะครับ ก็จะดูแล้วร่มรื่นนะครับ ซึ่งสถาปัตยกรรมในศาสนสถานนะครับ มีมากมายหลายอย่างด้วยกัน อันนั้นก็ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นศาลา100 ปีหลวงพ่อสายนะครับ ซึ่งจะมีร่างหลวงพ่อสาย ประดิษฐานอยู่ณที่ศาลา100 ปีแห่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ ชาติพันธุ์อำเภอทองผาภูมินะครับ ของสภาวัฒนธรรมอำเภอทองผาภูมิ อันนั้นจะเป็นเจดีย์สีทองสวยมากเลยทุกคน อ๋อเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับนั่นน่ะ เจดีย์ด้านหลังมันเจดีย์สีทองสวยมากเลย อันนี้จะเป็นอุโบสถนะครับ ถ้าผม เข้าใจไม่ผิดเนาะน่าจะเป็นอุโบสถเนาะ แล้วก็จะมีศาลาลายนะครับหรือศาลาเรือนไทยนะครับ อยู่ภายในล้อมรอบ ทางด้านนู้นก็จะเป็น ทางนู้นก็จะเป็นกุฏิพระนะครับ กุฏิสงฆ์กุฏิพระอาคันตุกะ ซึ่ง เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าร่มรื่นนะครับ ที่นี่ก็จะมีปฏิบัติธรรมด้วยเนาะ ซึ่งเข้ามาแล้วนะครับก็ ศาสนสถานภายในวัดก็จะจัดเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นพระหยกนะครับปางลีลา ซึ่งเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นนะครับ สวยสง่างดงามมากเลยนะครับ เราก็จะเห็นนี่นะครับ เห็นว่า เป็นแหล่งโบราณคดีวัดท่าขนุนนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในวัดท่าขนุนนี้นี่เอง อันนั้นก็จะน่าจะเป็นกุฏิสงฆ์เนาะ เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในวิหารหลวงปู่สายกันดีกว่า แต่เราจะไม่ใช้เสียงดังมากนะเพราะว่า ในวิหารเขาจะ ประชุมกัน อันนี้นะครับก็เป็นส่วน ใน สรีระร่างของหลวงปู่สายนะครับ
560 บาทนะคะ
ซึ่งประดิษฐานอยู่ณโลงแก้วนะครับ ในศาลา100 ปีแห่งนี้เนาะ
ฉะนั้นในยอด 12,677 บาท 74 สตางค์นี่คือ ยอดเงินที่ ในบัญชีปัจจุบันเลย แต่ว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้คุณครูไปเบิกมันอาจจะมีดอกเบี้ยเพราะว่า ดอกเบี้ยอย่างเงี้ยในนี้เงินบัญชีมันเคลื่อนไหว
อันนี้ก็จะเป็น มณฑป
ยอดสุดท้ายคือวันที่29
นะครับ
ธันวาคม
สวยงามน่าจะเป็นพระสามกษัตริย์เนาะ
ปี 63นะคะน่าจะมีดอกเบี้ยนิดหน่อยนะคะแล้วก็ ถ้ามียอดเงินเคลื่อนไหวยังไงใน ประชุมวาระการประชุมครั้งหน้าจะแจ้งให้ทราบค่ะ
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่มีเสียงแทรกเข้ามาเนาะก็พอดีเขาประชุมกันอยู่พอดีเลย นี่นะครับคือเจดีย์นะครับสวยสง่างดงามมากเลยนะครับสีทองสุก ปัง ซึ่งตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆนะครับก็ จะอากาศสดชื่นหน่อยหนึ่ง แล้วก็ทางด้านหน้าวัดนะครับก็ไปทางด้านนู้นเนาะ เราก็จะเห็นเจดีย์ซึ่งอยู่บนยอดเขานะครับ ซึ่งงดงามตระการตามากเลย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัดท่าขนุนเหมือนกัน ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วนะครับคือวัดท่าขนุนนี้นะครับจะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งอยู่ในอำเภอทองผาภูมินะครับซึ่งวัดเนี่ยนะครับจะอยู่ทางแยกที่เลี้ยวไปทางอำเภอสังขบุรีนะครับ ซึ่งใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่า จะไป ทาง อำเภอสังขบุรีนะครับก็แวะเข้ามาได้นะครับแวะมาทำบุญแวะมากราบหลวงปู่สายนะครับซึ่งตอนนี้ มีหลวงพ่อเล็กนะครับซึ่ง ทางคนเล่นพระก็จะรู้ว่าหลวงพ่อเล็กก็ดังอยู่เหมือนกันนะครับก็ เข้ามากราบมา ขอพรหลวงปู่สายได้นะครับที่วัดท่าขนุนแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ตำบลท่าขนุนนะครับอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เด็กวัดทัวร์ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย